Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซีรีส์เลือกไม่ได้เราเลือกให้ Honkai Star Rail patch สองจุดสาม นี้เปิดใครดี แฟนหรือเจนะกับตู้กาชา DPS ระดับ God tier ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่ล่าสุดจากเกม Honkai Star Rail patch สองจุดสาม ที่จะถึงนี้ ซึ่งมีมาถึง สอง ตัวละครใหม่ด้วยกัน ก็คือ Firefly ครับตัวละครที่ฮอตฮิตมากๆ จะไปที่ไหนก็เห็นแต่คนอวย อีกตัวละครหนึ่งก็คือ Jade ตัวละครสายเจสุดสวยที่ก็มาใน patch เดียวกันนี้เลย และต้องบอกเลยว่า สอง ตัวนี้เก่งมากทั้ง สอง ตัวเลยนะ คลิปนี้เราก็จะพูดถึงตัวละครทั้ง สอง ตัวนี้และตัวที่ rerun มาด้วย เนื่องจากเป็นซีรีส์เลือกไม่ได้ เราเลือกให้นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าเลือกยากจริงๆนะ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพรวมตัวละครที่อยู่ในตู้กาชาก่อนตัดสินใจเปิด เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปดูเลยแต่ก่อนอื่น ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับฝากกด subscribe แล้วกดเพจถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ มาเริ่มมาเลยดีกว่ากับครึ่งแรกของ patch สองจุดสาม ก็คือ Firefly และ Ruan Mei นะครับ มาเริ่มที่ Firefly ก่อนเป็นตัวละครที่หลายคนยกให้เป็นนางเอกของ patch นี้เลยก็ว่าได้ หรือนางเอกของเกมเลยก็ว่าได้นะตอนนี้นะ ก็คือ SAM หรือ Firefly นั่นเอง ตัวละครในตำแหน่ง DPS ที่เราบอกเลยว่าโกงมากๆ เป็นตัวละครที่ยิ่งค่าทำลายล้างสูงยิ่ง damage แรงและเบรกมอนทั้งเดี่ยวทั้งหมู่ได้ไวมากๆนะครับ และถ้ามอนโดนเบรกอยู่เนี่ย Firefly จะมี damage super break ยิ่งโจมตีแรงขึ้นด้วย แถมเป็นแทงให้ทีมได้ด้วย เพราะตัวของ Firefly เนี่ยยิ่งเลือดน้อย damage ที่ได้รับมาจะยิ่งลดลงนะครับ คือภาพในหัวตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครระดับเดียวกับพี่นิวเวเลตของเกม Genshin Impact เลยนะ คือโกงเกินหน้าเกินตาตัวอื่นไปมากๆ แถมความสวยความ feel แฟนใส่สูทกันดั้มนี่ก็โอ้โหก็เกินหน้าเกินตาจริงๆนะ คือทั้งหน้าตาและก็ gameplay เลย มาดูกันที่ skill ต่อสู้ก่อนนะครับ คือโหมดที่หนึ่งเนี่ยเมื่อกดใช้ skill ต่อสู้ในร่างธรรมดาเนี่ย SAM จะใช้ เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุด เพื่อฟื้นพลังงานถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังงานสูงสุด แล้วก็สร้าง damage ไฟตามแผนของเราแก่ศัตรูหนึ่งตัว และถ้าเกิดเลือดไม่พอเนี่ยเลือดเราจะลดเหลือหนึ่งเวลากดใช้ skill นี้ และมีการเร่ง action ครั้งถัดไปของตัวละครนี้ด้วยนะครับ และยิ่งเลือดต่ำมาเท่าไหร่เนี่ย damage ที่ได้รับจะยิ่งลดลงไปด้วย คือสมัยง่าย skill ต่อสู้โหมดธรรมดาเนี่ยเอาไว้เก็บพลังงานถ้าไม่ตายเฉยๆ และ SAM เนี่ยก็เลยเป็นตัวละครที่เก็บพลังงานไวมากๆ น่าจะไวสุดในเกมเลยด้วย คือกด skill ทีนึงได้พลังงานมาครึ่งหลอดเลย ทีนี้ท่าไม้ตายเนี่ยจะเรียกว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างและเป็นไฮไลท์หลักของ Firefly เลยก็ว่าได้นะ ก็คือเมื่อกดใช้ท่าไม้ตาย จะเข้าสู่สถานะพิเศษ Complete Combustion นะครับคือไฟสีฟ้าๆแบบที่เห็น พอกดปุ๊บเนี่ยจะได้ action ตัวละครนี้ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือได้ turn เลย และเปลี่ยนการโจมตีปกติและ skill ต่อสู้เป็นแบบเสริมพลังครับ ระหว่างอยู่ในสถานะนี้เนี่ย SAM จะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้น หกสิบ หน่วย และเมื่อกดใช้งานโจมตีปกติหรือ skill ต่อสู้แบบเสริมพลังคือแบบร่างท่าไม้ตายเนี่ยจะได้รับประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และสร้าง damage เพิ่มขึ้นแก่ศัตรูที่ติดสถานะโดนทำลายจุดอ่อนอยู่ด้วย โอ้โห สุดจัด ยังไม่พอแค่นั้น skill ต่อสู้ในโหมดท่าไม้ตายเนี่ยสามารถ heal เลือดได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเลือดสูงสุด และและทำให้ศัตรูที่กำหนด หนึ่ง ตัว ได้รับจุดอ่อนไฟเป็นเวลา สอง turn นะครับเป็นไง แปะจุดอ่อนมอนได้ด้วยนะฮะ แล้วก็สร้าง damage ไฟตามค่าทำลายล้างกับศัตรูที่เลือกแล้วก็เป้าหมายที่อยู่ข้างๆด้วย โดยคำนวณจาก Break Effect ของ SAM นั่นเอง โดยเวลาเขาดาวของสถานะ Complete Combustion นี้เนี่ยจะปรากฏขึ้นที่หลอด action คล้ายๆกับโรบินนะว่าจะออกเมื่อใด โดยเมื่อเริ่ม turn เนี่ย SAM ก็จะออกจากสถานะนี้ โดยเขาดาวอันนี้เนี่ยก็จะมีความเร็วคงที่ และแน่นอนว่าถ้าไม่ตายเนี่ยกดซ้ำไม่ได้ คือแปลงร่างแล้วก็แปลงไปเลยนะฮะ ซึ่งโดยรวมๆเนี่ยคือโกงบ้าบอมากๆ คือแปะจุดอ่อนไฟได้ และแถม damage แรงเวอร์มาก เบรกไวจัดๆนะฮะ แล้วก็คือต่อให้ไม่มีท่าไม้ตายเนี่ยเก็บพลังงานเร็วมากด้วย โอ้โห แค่นี้ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวมีพรสวรรค์ต่ออีก พรสวรรค์ของ SAM นะครับก็คือสามารถลด damage ที่ได้รับตามเลือดปัจจุบันได้อย่างที่บอกไป ก็คือถ้าเลือดน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะลด damage ระดับสูงสุดเลยคือแทงมากๆ และระหว่างลด damage สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีต้านสถานะเพิ่มให้ด้วยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย และหากพลังงานต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อการต่อสู้เริ่มต้น จะฟื้นพลังงานเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และไม่ได้รับการฟื้นฟูพลังงานจนถึงระดับสูงสุด จะยกเลิก debuff ทั้งหมดของ SAM ดูแล้วเป็นตัวละครที่อึดถึกทนมากๆนะ แถมเข้าต่อสู้ปุ๊บอ่ะพลังงานอย่างน้อยครึ่งหนึ่งกด skill ธาตุทีเดียว ก็คือพลังงานเต็มเลยนะฮะ แล้วก็เทคนิคของ SAM นี่ก็โคตรเท่นะสามารถพุ่งขึ้นไปในอากาศและลอยได้อย่างอิสระ เป็นเวลา ห้า วิ แล้วเมื่อสิ้นสุดปุ๊บเนี่ย SAM ก็จะลงมา landing นะโจมตีศัตรูภายในพื้นที่ที่กำหนดอย่างเท่ แล้วเมื่อเริ่มต้นในแต่ละ wave เนี่ยจะแปะจุดอ่อนไฟกับศัตรูที่ไม่มีจุดอ่อนไฟสอง turn และสร้าง damage ไฟตาม attack ของ SAM กับศัตรูทั้งหมดด้วย โอ้โห คือใช้เทคนิคแปะจุดอ่อนไฟได้เลยนะ ประหยัดแต้ม skill แล้วก็มี trace เพิ่มให้อีก คือหนึ่งคือระหว่างอยู่ในสถานะ complete combustion คือถ้าไม่ตายนั่นแหละ เมื่อโจมตีศัตรูที่ไม่มีจุดอ่อนไฟ จะลดความต้านทานศัตรูลง โอ้โห นี่เท่ากับว่า SAM สามารถไปได้ทุกทีมนะ ไม่จำเป็นต้องมีจุดอ่อนก็ได้ สอง คือทุก attack ของ SAM ที่เกินมา จะเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้กับ SAM อันนี้คือเพิ่ม stat ไปเลยนะ และ สาม คือในระหว่างอยู่ในสถานะ complete combustion เมื่อ break effect ของ SAM มีมากกว่าหรือเท่ากับจำนวนที่กำหนด การโจมตีจะทะลุ defense ศัตรูได้ด้วย โอ้โห my god มาดูกันต่อที่ Eidolon นี้หน่อยดีกว่า อี หนึ่ง นะของ Firefly นะครับ skill ต่อสู้แบบเสริมพลังคือระหว่างกดไม้ตายเนี่ยจะทะลุ def ศัตรูได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ skill ต่อสู้แบบเสริมพลังอันนี้เนี่ยจะไม่ใช้แต้ม skill โอ้โหอะไรวะเนี่ยคือแก้ปัญหาเรื่องแต้ม skill ด้วยลด defense ได้ด้วยแรงขึ้นอีกนะครับสองคือในระหว่างที่กดใช้โจมตีปกติแบบเสริมพลังเมื่ออยู่ในสถานะ Complete Combustion เมื่อทำการฆ่าหรือทำลายจุดอ่อนของศัตรูเนี่ย SAM จะได้รับ turn เพิ่มทันทีนะโอ้โหก็คือระหว่างอยู่ในสถานะถ้าไม่ตายเนี่ยแล้วก็มีการทำลายจุดอ่อนของศัตรูเนี่ยเร่ง turn ขึ้นมาเลยเอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดขึ้นได้อีกหลังจากผ่านไปหนึ่ง turn อ่าโอเคก็คือหนึ่ง turn เร่ง turn ได้หนึ่งครั้งนะฮะอันนี้ก็ดูดีมากนะแต่ว่า อี หนึ่ง เนี่ยดูคุ้มกว่า อี สี่ นี่เฉยๆนะก็คือมีการต้านเอฟเฟกต์ debuff ประเภทควบคุมนะต่อหนึ่งสถานะ Complete Combustion ก็คือเน้นเชิงรับซะมากกว่านะแล้วก็ อี หก นี้แน่นอนคือเวอร์วังเลยคือเพิ่มการทะลวงความต้านทานไฟของ SAM ประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะที่อยู่ในโหมดเสริมพลังนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูใน Eidolon ที่คุ้มจริงๆเนี่ยก็คือ อี หนึ่ง นะ skill ต่อสู้ไม่ใช้แต้ม skill แล้วทะลุ defense ได้นี่คือโอ้โหคุ้มมาก แล้วก็จะไปคุ้มอีกทีในตอน อี หก นั่นเองอันนี้คือไปไกลเลยนะทำลายจุดอ่อนคือปกติเนี่ย อี ศูนย์ เองเนี่ยก็ทำลายจุดอ่อนเวอร์วังอยู่แล้ว อี หก นี่บ้าบอมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill ของ Firefly เนี่ยกระแสไปทางเดียวกันคือโคตรอวยนะพยเวิร์ดอวยจัดๆน่าจะเก่งที่สุดในบรรดาตัวที่มีมาเลยแถมตอนนี้ meta ของ Honkai Star Rail กำลังเน้นสายเบรกสายทำลายล้างด้วยนะครับยิ่งค่าทำลายล้างเยอะเนี่ย damage ยิ่งแรงแล้ว Firefly เนี่ยทำลายล้างเยอะสุดๆเรานึกภาพไปเล่นกับ Ruan Mei ที่ buff ค่าทำลายล้างได้แถมทำให้ตายเนี่ยทะลวงต้านทานมอนได้ด้วยแถมทำให้มอนล้มซ้ำด้วยแกเป็นทีม super break ในฝันเลยคือขอแค่เพียงมีสองตัวนี้ในทีมเนี่ยก็สงสารมอนนะน่าจะไม่ได้เล่นเลยนะโดนเบรกถาวรนะฮะ แถมนิดหนึ่งนะ Light Cone ประจำตัวของ Firefly คือเพิ่ม break effect ได้อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห แล้วเมื่อผู้สวมใส่เนี่ยสร้าง damage ทำลายล้างก็คือเบรกนะแก่ศัตรูเป้าหมายศัตรูเนี่ยจะโดน debuff ทำให้ได้รับ damage เพิ่มขึ้นและลดความเร็วลงด้วยอ่าคือคือการลดความเร็วมอนลงเนี่ยทำให้เขาเบรกค้างอยู่นานขึ้นนั่นเองนะทำให้ทำ damage super break ต่อเนื่องได้เลยนะแล้วก็ทำให้ทำ stat ง่ายขึ้นด้วยคือโดยรวมๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะ Firefly เนี่ยทั้งสวยทั้ง feel แฟนทั้งโคตรเก่งนะบอกเลยนะแล้วไม่เพียงแค่นั้นคือเกมแนวนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันคือเก่งตัวเดียวไม่พอนะมันต้องมีทีมด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นความอวย Firefly ของ HoYoverse ไม่ได้จบแค่ตัวละครโคตรเก่งแต่ว่าเอา Ruan Mei ที่เล่นคู่กันได้เอามาออกตู้พร้อมกันนะก็คือเอาง่ายใครมีงบเปิดสองตัวพร้อมกันได้นี่เทพเลยส่วนใครงบไม่พอก็คือน้ำตาไหลเลยนะเพราะต้องอาจจะต้องรอหนึ่งในสองตัวเนี่ย rerun มานั่นเองนะ มาพูดถึง Ruan Mei ต่อเลยดีกว่าก็คือใครที่จะเปิด Firefly เนี่ยถ้าให้ดีคือจำเป็นใช้คำว่าจำเป็นเลยแหละต้องมี Ruan Mei ด้วยเพราะว่าโคตร combo เข้ากันสุดๆแล้วในเกมตอนนี้นะไม่มีตัวไหนดีกว่านี้แล้วนะ และต่อให้ไม่มี Firefly ถ้าคุณชอบตัวละครตัวนี้เนี่ย Ruan Mei เป็นตัวประสานหนึ่งในตัวที่ดีที่สุดในเกมนะขณะนี้เลยคือเหมาะแก่การมีติดดีอย่างยิ่งเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมเองเนี่ยเปิดมาแล้วตั้งแต่ patch แรกที่เขาออกมาเนี่ยไม่เสียดายเลยนะเล่นดีมากๆนะคือแค่ skill ที่ buff การทำลายล้างให้ทีมทั้งทีมได้เนี่ยโอ้โหแค่นี้เวลาไม่ได้ใส่ Ruan Mei นี่รู้สึกว่ามอนเบรกยากขึ้นเยอะเลยนะ แถมถ้าไม่ตายเนี่ยสามารถทะลวงต้านทานมอนได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมทำให้มอนเนี่ยโดนเบรกนานขึ้นด้วยคือล้มซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเอาจริงอะเปิดมาไปกับทีมไหนก็ได้หมดเลยโดยเฉพาะไปกับ Firefly นี่คือเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ที่โหดแน่นอนนะครับหรือถ้าใครมี Ruan Mei อยู่แล้วแล้วงบเหนืออยากอัปเกรดความเทพของเจ๊แกเนี่ยก็สามารถเปิด อี หนึ่ง ได้ที่ทำให้เวลาเราสร้าง damage ระหว่างอยู่ในถ้าไม่ตายเนี่ย ทะลุ defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูนะอันนี้คือหนึ่งในกลุ่มดาวที่คุ้มที่สุดเช่นกันก็ไปพิจารณากันได้เคยง่ายสองตัวเนี้ยใครมีงบอะตัวใดตัวหนึ่งอะต้องมีอะไม่ Firefly ก็ Ruan Mei แล้วถ้ามี Firefly แล้วเนี่ยยิ่งต้องมี Ruan Mei เลยนั่นเองนะฮะ จบกันไปสำหรับตู้ครึ่งแรกแหมพูดยาวเลยอวยน้อง Firefly นะครับมาต่อกันที่ตู้ครึ่งหลังของ patch สองจุดสามกันบ้างตัวแรกก็คือ Jade นั่นเองตัวละครธาตุควอนตัมสายปัญญาตัวละครที่ดูเหมือนจะเป็นสายตีต่อเนื่องอีกหนึ่งตัวที่มีความสามารถในการ buff และทำ damage เองได้ด้วยนะครับคือเอา skill มา buff ตัวเองได้ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยทีมโจมตีต่อเนื่องเนี่ยตัวละครมันค่อนข้างครบทีมแล้วอย่างเช่นโทปาสอเวนจูรีนเป็นต้นแต่ว่า Jade เนี่ยแตกต่างจากตัวโจมตีต่อเนื่องทั่วไปก็คือไม่ต้องเล่นกับทีมนั้นก็ได้เพราะว่าไปเล่นกับทีมอื่นได้ค่อนข้างยืดหยุ่นหลายตัวโดยเฉพาะตัวที่มี skill หมู่ก็มาดูกันว่าเจ๊แกทำอะไรได้บ้างนะครับ skill ต่อสู้เนี่ยไปง่ายๆคือ Jade เนี่ยจะทำสัญญาทาสกับตัวละครหนึ่งตัวเรียกว่า Debt Collector คือเหมือนเหมือนใช้งานมากกว่าเหมือนเป็นสัญญาใช้งานเอามาใช้งานคือเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเพิ่มความเร็วให้กับสมาชิกทีมดังกล่าวสามสิบหน่วยเป็นเวลาสาม turn ซึ่งกดใส่ตัวเองได้นะ หลังจากที่ตัวละครตัวนี้ทำการโจมตี จะสร้าง damage quantum เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง เท่ากับ attack ของ Jade ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูที่โดนโจมตี และลดเลือดตัวของ Debt Collector ทีละ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาง่ายๆเรา mark ตัวไหนเนี่ยลดเลือดตัวนั้นเวลาโจมตีด้วย ที่เป็นเพื่อนอะนะ แต่ถ้าเรา buff ตัวเองเนี่ย เราจะไม่ได้เอฟเฟกต์เพิ่มความเร็ว แล้วก็จะไม่เสียเลือดจากการโจมตีนะ ทีนี้เมื่อมีตัวละคร Debt Collector อยู่ในการต่อสู้ Jade ก็จะไม่สามารถกดใช้ skill ซ้ำได้ คือง่ายๆคือ buff หลายตัวพร้อมกันไม่ได้นั่นเองนะก็ต้องรอ buff อันนี้หมดก่อน ซึ่งจะลดเวลาลงทุกๆครั้งที่เริ่ม turn เรา ดูเผินๆเนี่ย skill ต่อสู้เนี่ยไม่ได้มีอะไรคือแค่ buff speed สามสิบ แล้วก็ตีแล้วลดเลือดอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยว skill เนี่ยมันจะไป combo พรสวรรค์ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดต่อจากนี้นะครับ ทีนี้มาดูท่าไม้ตายก่อนดีกว่า ท่าไม้ตายเนี่ยสร้าง damage quantum หมู่กับศัตรูทั้งหมดเลยตามแผนของเรา และเสริมพลังการโจมตีต่อเนื่องที่เกิดขึ้นจากพรสวรรค์ของเราด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราพูดในหัวข้อถัดไป โดยเพิ่ม damage การโจมตีต่อเนื่องถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ สอง ครั้งเลยนะฮะ ก็คือนอกจากทำ damage ศัตรูทุกตัวแล้วเนี่ย นึกถึงโทปาที่ buff หมูได้ สอง รอบอะที่หมูตีมันพายุโคตรแรงอันนี้คล้ายกันนะครับ ถ้าไม้ตายเนี่ยกดปุ๊บ การโจมตีต่อเนื่องครั้งถัดไป สอง ครั้งของ Jade ก็จะแรงขึ้นเช่นกัน ทีนี้มาดูกันว่ามันคืออะไร มันคือพรสวรรค์ของ Jade นั่นเองนะ ก็คือเมื่อตัวละครเนี่ยที่เป็น Debt Collector ทำการโจมตี Jade จะมีชาร์จมา หนึ่ง ชั้น ตามจำนวนศัตรูที่โดนโจมตี ย้ำอีกที ตามจำนวนก็คือตีโดน ห้า ตัวได้ ห้า ชาร์จเลย ถ้ามีชาร์จครบ แปด ชาร์จปุ๊บ Jade ก็จะตีต่อเนื่องขึ้นมาคือทำการฟาดแส้ศัตรูทำ damage quantum ตาม attack ของเรา ซึ่งนับเป็นการโจมตีต่อเนื่องคล้ายๆกับ skill ไออเวนเจอรีนที่ปล่อยเหรียญ auto อันนี้เหมือนกันเลยนะ ก็คือถ้าเกิดชาร์จครบ แปด ปุ๊บ Jade ก็จะเอาแส้ฟาดศัตรูทุกตัวแบบ auto เลย ซึ่งชาร์จมาจากไหน ทบทวนอีกทีคือชาร์จมาจากตัวละครที่ได้เซ็นสัญญาจาก skill ต่อสู้อะทำ damage ใส่ศัตรูตามจำนวนศัตรูที่โดน เพราะฉะนั้น Jade น่ะจะต้อง buff ตัวที่มันตีหมูได้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนั้นน่ะยิ่งตีหมูถี่ยิ่งตีเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้ stack เร็วเท่านั้น แล้วยังไม่หมด Jade จะมี stack พิเศษชื่อว่าพร Asset ทันทีเมื่อทำการโจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์นี้ด้วย ซึ่งแต่ละชั้นของอันนี้เนี่ยทำให้ damage cri เยอะขึ้นซ้อนทับได้สูงสุดถึง ห้าสิบ ชั้นนะครับ โดยอันนี้เนี่ยสะสมไปได้เรื่อยๆด้วย เมื่อเข้าการต่อสู้ปุ๊บ Jade จะได้รับอันนี้ หนึ่ง ชั้นทันที เมื่อเริ่ม turn ตัวละครที่เป็น Debt Collector Jade จะได้รับพร Asset เพิ่มอีก สาม ชั้น แต่ละชั้นเนี่ยจะเพิ่ม attack ให้กับเรา ยิ่งเกมยาวยิ่งโหดอะแรงมากๆนะจะบอกให้นะยิ่งชั้นเยอะๆนะฮะ แล้วก็เทคนิคนะก็คือศัตรูในพื้นที่เนี่ยจะติดสถานะหลับหูหลับตาเป็นเวลา สิบ วิ <laughs> คือมันจะไม่โจมตีเรานะครับ แล้วถ้าเราเนี่ยโจมตีเขาปุ๊บเนี่ยศัตรูที่มีสถานะนี้อยู่เนี่ยก็จะโดน damage quantum และตัว Jade เนี่ยจะได้รับไอ้ stack ที่พูดถึงเมื่อกี้ สิบห้า ชั้นทันทีนะฮะ ส่วน trait ที่สำคัญเนี่ยก็จะมีเมื่อเริ่มเข้าสู่การต่อสู้ Jade จะได้รับพรเซตหนึ่งชั้น เมื่อเริ่ม turn ของตัวละครที่เป็น Debt Collector Jade จะได้รับพรเซตเพิ่มอีก สาม ชั้นอ่ะอันนี้ก็พูดไปแล้วนะฮะสองคือเมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้ action ของ Jade ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้น่าจะเป็นทำให้ Jade ได้ turn ก่อน เราจะได้เปิด buff ให้กับเพื่อนที่เราต้องการจะ buff ได้เลยนะตัว damage หลักได้เลยนะ และ สาม คือ Jade เนี่ยจะได้รับ attack เพิ่มขึ้นตามจำนวนชั้นของพร Asset ด้วย แล้วก็แถมนิดหน่อยนะครับก็คือ Light Cone ห้าดาวประจำตัวนะทำให้อัตรา cri เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ และระหว่างที่ผู้สวมใส่อยู่ในการต่อสู้ ทุกๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage cri ที่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกินไปเรื่อยๆ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะ จะทำให้ damage การโจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้น สูงสุด สี่ ชั้นก็คือนั่นแหละ สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ cri damage แล้วเมื่อเริ่มการต่อสู้หรือเมื่อผู้สวมใส่ทำการโจมตีปกติ จะทำให้ท่าไม้ตายและการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยทะลุ def ของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn ด้วย คือ buff เน้นๆนะแถมดูแล้วใส่ได้หลายตัวด้วยนะครับสำหรับ Light Cone อันนี้นะ คือโดยสรุปสำหรับเจเนี่ยถ้าดูจากรูปแบบ skill เป็นตัวละคร sup DPS ที่ buff เพื่อนได้นิดหน่อย เพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะ buff ตัวเองนะ เพราะฉะนั้นก็สามารถยืดหยุ่นได้คือไปทีม buff เพื่อนก็ได้ หรือจะเน้นอวยตัวเองเลยก็ดูแล้วเล่นได้เช่นกัน แล้วก็เป็นตัวที่เน้นโจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์ซึ่งแรงมากๆด้วย และถ้าไม่ตายเนี่ยก็ยิ่ง buff ให้มันแรงขึ้นไปอีก และด้วยความที่ไอตัวชาร์จที่ทำให้เจ๊กโจมตีต่อเนื่องได้ไอแปดชาร์จเนี่ยมันนับมอนรายตัวเลยนะ ยิ่งตัวละครที่ถูก buff เนี่ยโจมตีมอนปริมาณโดนเยอะเท่าไหร่เนี่ยชาร์จมันก็ยิ่งเต็มเร็ว เพราะฉะนั้น Jade เนี่ยมันก็เลยไปได้หลายทีมมาก ที่ตีหมู่และตีบ่อยๆนะครับ เช่นเฮอร์ต้าฮิเมโกะ Argenti จิงหยวนอย่างนี้เป็นต้น หรือแม้แต่เบลดนะ เบลดนี่ก็เข้าได้ดีเลยเพราะว่าเบลดเนี่ยตีหมู่อยู่แล้ว แล้วก็ skill ต่อสู้ของ Jade มันลดเลือดตัวละครที่ถูก buff ด้วย ก็คือเอามาเล่นกับเบลดนี่เบลดตี follow up บ่อยเลยนะ และแน่นอนว่า Jade เนี่ยทุกคนให้เป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นราชินีในโหมด Pure Fiction แน่นอน เพราะว่ามอนมันเยอะมากแล้วมอนมันออกตลอดไง เพราะฉะนั้นได้ stack รัวๆไม่หยุดนะฮะ ถามว่าเอาเอามาใส่ทีมโจมตีต่อเนื่องที่เป็น meta ตัวนี้ได้ไหมที่มีอเวนเจอรีนดรเดโชโทปัสแล้วก็โรบิน ก็คือเล่นได้แต่ว่าทีมนี้เนี่ยถ้าสังเกตมันจะเน้น damage มอนเดี่ยวนะ ก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนมากกว่าหนึ่งตัวถึงจะเข้ากับ Jade อย่างเช่นเปลี่ยนดรเดโช กับโทปัสออกไปเลย แล้วก็เป็น Jade กับไม่เฮอร์ต้าก็ฮิเมโกะแทนอะไรเงี้ย ก็พอได้ หรือถอดแค่ดรเดโชแล้วโยน buff ให้อเวนเจอรีนเก็บชาร์จโจมตีต่อเนื่องแทนก็ได้ แต่ว่าอเวนเจอรีนมันได้ตีต่อเนื่องตามเวลาโดนมอนตีไงมันถึงควบคุมไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็สามารถยืดหยุ่นได้เยอะนะก็คือเอาตัว follow up ที่เป็นตัวหมู่มาใส่เติมอะไรเงี้ย ก็ทำให้ Jade น่ะเทพขึ้นแล้วนะครับ อ่าพูดถึง Jade ไปเยอะเลย อีกตัวหนึ่งในครึ่งหลังของ patch นี้ก็คือ Argenti ครับ ตัวละครท่ากายภาพสายปัญญา เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัว top tier อยู่แล้วในโหมด Pure Fiction นะ ก็คือเขาตีหมู่เก่งมาก แต่ถ้าเป็นใน เอ็ม โอ ซี เนี่ยก็ tier ตกไปเยอะเลย คือไม่ใช่ตัว meta ที่คนนิยมใช้เท่าไหร่ คือไม่ใช่ตัวไม่เก่งเลยแต่ว่า Argenti เนี่ยถ้าไม่ตายมันแรงมาก แล้วมันเป็นถ้าไม่ตายหมู่ไง แล้วก็เก็บพลังงานได้สองแบบด้วย คือกดถ้าไม่ตายชั้นแรกตอนพลังงาน เก้าสิบ หน่วย และถ้าไม่ตายเนี่ยมันจะเก็บพลังงานอีกชั้นหนึ่งได้ ซึ่งแบบที่สองเนี่ยแรงมากๆนะ ก็เลยเป็นจุดเด่นของ Argenti ในตอนนี้ แต่ว่าด้วยความที่มันตีหมู่เน้นๆอ่ะตีเดี่ยวไม่ค่อยแรงอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยเป็นที่นิยมใน เอ็ม โอ ซี แล้วก็มีตัวกายภาพที่ดีกว่าเยอะด้วยตอนนี้อย่างเช่นบูทฮิลเป็นต้นนะ โอ้โห ถ้าเป็นมอนเดี่ยวบูทฮิลดูเก่งกว่าเยอะเลย แต่ถ้าใครอวยเนี่ยก็เปิดได้นะฮะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเปิดใครดีนะ อันดับที่หนึ่งนะของ patch นี้แน่นอนนะก็คือ Firefly นั่นเอง เพราะมันโกงนะ มันเป็นตัวละครที่ออกแบบมาโกง ซึ่งตัวละครประเภทเนี่ยเปิดแล้วจะคุ้มกับ ไอ ดี มากๆ เพราะน่าจะแบก ไอ ดี ได้ยาวๆเลยตราบใดที่ยังมี meta สายเบรกอยู่ ผมมั่นใจว่า Firefly เนี่ยไปอีกยาว เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีตัว damage แบก ไอ ดี หรืออวยนะฮะ ผมว่าหลายคนก็อวยแหละ แต่ต่อให้ไม่อวยแล้วอยากได้ตัวแบกอ่ะ คือแนะนำเลยเปิด Firefly เถอะ แล้วคุณจะผ่านคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นแน่นอน คือแค่มี skill แปะจุดอ่อนไฟได้นี่คะแนนพุ่งกันนะ ไอดีใหม่ๆนี่อย่างคุ้มอ่ะ เพราะไปได้ทุกทุกทุกคอนเทนต์อ่ะ หลายคอนเทนต์มากๆนะ เพราะ เอ อาร์ ก็แปะจุดอ่อนใส่ไปเลยนะ อันดับที่สองก็คือ Ruan Mei นะ เอาจริงแอบให้คะแนนพอๆกันได้เลย เพราะว่าคนละหน้าที่ตัวหนึ่งเป็นตัว damage ใช่ไหมตัวนี้ตัว buff แต่เป็นตัว buff สารพัดประโยชน์ เอาจริงแล้วเนี่ย ถ้าเทียบความยืดหยุ่นเนี่ย Ruan Mei ยืดหยุ่นมากกว่าอีก เพราะเป็นตัว sup ไง Firefly เนี่ยก็ต้องมีการจัดทีมมาอวยน้องคนนี้หน่อย อาจจะต้องมี Ruan Mei มีนักเดินทาง Trailblazer สายประสานนะนะ ซึ่งอันนี้ก็ก็มันก็ดีตรงที่ว่าทุก ไอ ดี มีก็ปั้นมาใช้ได้ แล้วก็ตัว heal อาจจะเป็นกาเลเกอร์ที่แบบเบรกโหดมากด้วยอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นทีมเซตนี้ไป แต่ว่า Ruan Mei เนี่ยมันใส่กับทีมอื่นก็ได้นะ แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่เนี่ย ผมว่าตัว damage ภาษีดีกว่า ถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าตัว sup ตามมาเปิดทีหลังได้ ก็เลยให้คะแนน Firefly เยอะกว่านิดหน่อย เพราะเป็นตัว ดี พี เอส ที่เปิดมาแล้ว แบก ไอ ดี คุณได้อย่างแน่นอนนะ แต่วงเล็บถ้างบพอเนี่ยเชียร์เลย เปิดคู่กันเถอะ จะกลายเป็นทีมที่แบบไปได้ทุกที่จริงๆอ่ะ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆนะทั้งคู่เลยนะ อันดับที่สามนี่ก็คือ Jade นั่นเองนะสำหรับคนที่มีสองตัวแรกแล้วอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่มีสองตัวแรกเนี่ยผมก็แนะนำสองตัวแรกก่อนนะ แต่ถ้าไม่แต่ถ้ามีแล้วเนี่ยก็คือ Jade ได้สำหรับคนที่อยากได้ตัวละครตีหมู่มาเสริมทัพ คนที่ใช้แต่เฮอร์ต้ามาตลอดลง Pure Fiction อย่างเงี้ย ก็ Jade ก็น่าจะเหมือนอัปเกรดนะเป็นตัวห้าดาวไง แล้วก็ยืดหยุ่นด้วย buff speed เพื่อนได้ เอาไปใส่อวยตัวที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะ คนที่ยังผ่าน Pure Fiction ดาวไม่เต็มอย่างเงี้ย คือ Jade นี่คือมันดูเหมาะมาก เพราะว่าเจ๊แกดูแล้วอวยกับโหมดนี้แน่นอนนะ คือจริง Pure Fiction ไหนดีไม่ดีน่าจะเก่งกว่า Firefly อีกสำหรับ Jade นะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือ Argenti อันนี้ถ้าใครไม่ได้อวยส่วนตัวนี่ข้ามได้เลย เพราะว่าถ้าจะผ่าน Pure Fiction เนี่ยเอา Jade ดีกว่า แล้วก็ถ้าเป็นคอนเทนต์อื่นก็ตัวอื่นดีกว่านั่นเองนะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ขนาดนั้นนะฮะ โอเคก็จบไปสำหรับตัวละครใหม่ทั้งสี่ตัวที่จะเข้ามาในตู้กาชาไม่ใช่สิ ใหม่สองตัวเก่าสองตัวนะที่จะเข้ามาในตู้กาชา patch สองจุดสาม ของเกม Honkai Star Rail นะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนได้ ให้สมกับชื่อซีรีส์เลือกไม่ได้เราเลือกให้นั่นเองนะว่าจะเลือกแฟนหรือเลือกเจนะ <laughs> ส่วนตัว lakoi เนี่ยวางแผนไว้ว่าจะเอาทั้งคู่เลยนะ เพราะว่าเราเก็บเพชรไว้เยอะมากๆนะ แต่ต้องมาดูผลประกอบการครึ่งแรกก่อนว่าเราจะใช้เพชรเยอะขนาดไหนในการเปิด Firefly ซึ่ง lakoi เองเนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะเปิดอย่างน้อยคือ Firefly แล้วก็อาวุธประจำตัวให้ด้วย ก็รอดูคลิปเปิดกาชากันได้เลยนะที่ patch นี้เนี่ยก็ไม่มีนะข้ามหมดนะเพื่อน้อง Firefly นะฮะ patch นี้เราใช้ roll น้อยมากนะได้แค่โรบินมา แล้วก็เสียการันตีไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเปิด Firefly แบบใหม่เอี่ยมเลยไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนี่ยเก็บเพชรไว้ประมาณสักสองร้อย roll ได้ ก็นั่นแหละมารอดูกันนะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะครับใครมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมมาแบ่งปันกันก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ และอยากดูคอนเทนต์ไหนของ lakoi Play อีกก็คอมเมนต์มาไว้ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ lakoi ก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย